ต้องบอกว่าข่าวนี้เจนนี่อ่านแล้วรู้สึกแบบว่าโห
ครับ
มันเป็นเหตุสลดที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะคะคือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากว่าผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะเขาป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ครับ อืม
ทีนี้ก็พยายามจะดัดแปลงโอ่งที่บ้านอะโอ่งใหญ่ๆอะคุณผู้ชมเป็นที่อบสมุนไพรเพื่อรักษาเองที่บ้านภรรยารู้สึกว่าเอ๊ะสามีหายเงียบไปนานผิดสังเกต
อืมอืม ครับ
เข้าไปอบอยู่ในโอ่งเนี่ยนานครึ่งชั่วโมง
อืม
ก็ไม่เห็นออกมาอบสมุนไพรอยู่นานผิดปกติเปิดผ้าดูคุณผู้ชมปรากฏพบว่าเสียชีวิตแล้วเดี๋ยวพาไปดูลักษณะของโอ่งกันหน่อยนะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะลงไปในโอ่งได้ยังไง
เดี๋ยวดูสิ
โอ่งที่ว่าเนี่ยมันมีขนาดใหญ่แบบนี้แหละค่ะเห็นไหมคือใหญ่มากแบบที่เหมือน่
อ๋อเป็นโอ งแดงโอ่งเก็บน้ำของในพื้นที่ต่างจังหวัดอ่ะที่เป็นโอ่งใหญ่ๆแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
คือที่จะเห็นตามต่างจังหวัดนะมันจะมีทั้งแบบโอ่งสีแดงที่เป็นสีแบบสีซีเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มันจะมีแบบโอ่งมังกรแต่โอ่งอันนี้มันจะเป็นโอ่งเก็บน้ำที่แบบเหมือนใหญ่จนคนสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้เลยอ่ะ
อ่า อ่า เขาเรียกโอ่งยักษ์อะเนาะเอาไว้เก็บน้ำฝนน่ะ
ค่ะ ใช่
สมัยก่อนอะไรเงี้ย
ทางผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุ37ปีนะคะ
อืมอืม
ก็พบว่าเขาเสียชีวิตอยู่ในโอ่งแดงในที่เห็นอยู่เนี่ยบริเวณบ้านพักนะคะในพื้นที่ตำบลปะโคอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีตำรวจสภ.กุมภวาปีก็ไปตรวจสอบค่ะพบว่าโอ่งขนาดใหญ่เนี่ยมันถูกดัดแปลงนะเป็นที่อบสมุนไพรมีการเจาะช่องกว้างประมาณ50เซนติเมตรเป็นทางให้เข้าไปในโอ่งได้
อ๋ออ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เวลาอบทีเขาจะปิดผ้าคลุม
พอนึกภาพออก
เอาผ้าหนาๆผ้าห่มหนาๆมาคลุมโอ่งนะคะแล้วก็จุดเตา อบสมุนไพรอยู่ในโอ่งนี่แหละ
อ่า
แล้วคาดว่าทางผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะขาดอากาศหายใจค่ะขณะที่นั่งอบสมุนไพรอยู่คนเดียวเพราะว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ
อ๋อนี่เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพเมื่อกี้ก็ลักษณะเป็น
ใช่มันจะมีเตาอะเนาะ
นึกภาพไม่ออกนะโอ่งแดงใช่ไหมเขาจะทำเป็นแบบช่องให้คนเดินเข้าไป
เป็นช่องเป็นประตู
แล้วก็จะใช้พวกเตาอั้งโล่
เอาผ้าคลุม ค่ะ
แล้วก็หม้อต้มสมุนไพร แล้วก็จะให้มันรมอยู่ข้างใน
ใช่
พวกกลิ่นพวกควันหรือสมุนไพรมันก็จะเข้ามาแล้วเราก็ไปนั่งเหมือนคล้ายๆกับซาวน่านะจินนี่นะเข้าไปนั่งอยู่ข้างในแต่แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูเนี่ยคลุมไว้เพื่อไม่ให้ควันเนี่ยมันออกไป
ใช่ ถูกต้องแต่ปกติที่จีนี่เคยเห็นเวลาเขาอบตัวกันเนี่ยเหมือนจะแบบคล้ายๆแบบให้หัวโผล่ออกมาได้อะ
อ๋อ อย่างบางพื้นที่อย่างที่ โอ้นานมากที่จังหวัดตราดพี่เคยไปทำอันนั้นเขาใช้ลักษณะเหมือนสุ่มอะครับ
ค่ะ อืม
คล้ายๆสุ่มไก่เพราะที่นั่นเขาเลี้ยงไก่เยอะเขาใช้เป็นสุ่มไก่แล้วก็ใช้เป็นที่แบบ
ค่ะ
รมสมุนไพรแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาใช้ผ้าคลุมซึ่งอย่างที่จีนี่บอกถูกต้อง
อืม แล้วคือ
คือเรายังมีอากาศหายใจไงโผล่พ้นออกมาหรือว่า
ใช่
ถ้าเป็นพวกตู้อบสมุนไพรที่เขาใช้เป็นตู้อบสำหรับเนี่ยผ่อนคลายอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องมีช่องระบายอากาศหน่อยปะ
ใช่ต้องมีช่องระบายอากาศนะคะแล้วก็ทีนี้ภรรยาของทางผู้เสียชีวิตเนี่ยเขารู้สึกเอะใจว่าเอ๊ะทำไมสามีหายเงียบไปนาน
ใช่ไหม อ๋อเพราะปกติเวลาไปอบสมุนไพรเนี่ยเขาก็จะมีเวลานะ
นะคะ ใช่
อย่าง
คือก็จะไม่ได้เข้าไปอยู่นานมากอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณเท่าไหร่10 นาทีบ้าง15 นาทีแล้วแต่สภาพของคนใช่ไหมเวลาเราไปอ่ะ
ถูกต้อง นะคะแล้วก็ทีนี้ภรรยาก็เล่าว่าสามีป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
เออเออ อ๋อมันชาไงมันชามันชา
ค่ะ เขาก็จะดัดแปลงโอ่งที่บ้านเนี่ยเอาไว้อบสมุนไพรนะทั้งที่เล่าไปเพื่อรักษาอาการป่วยตอนเข้าไปเนี่ยเข้าไปคนเดียวอบตัวคนเดียวเพราะว่าภรรยาบอกว่าปวดหัว
อืมอืม
ก็เลยกินยาแล้วก็นอนพักอยู่ที่บ้านสะดุ้งตื่นขึ้นมาผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ไม่เห็นสามีก็เลยไปเปิดโอ่งเปิดผ้าห่มออกค่ะแล้วก็จะไปทำท่าจะเอ๋ด้วยนะแบบเหมือนจะหยอกล้อกันเล่นน่ะปรากฏว่าตกใจคุณผู้ชมสามีเสียชีวิตไปแล้วฟังเสียงภรรยากันหน่อยค่ะ
อืม ครับ
นี่เพิ่นชวนของเฮาเข้าไปอบนำบ่แม่
แม่น
เป็นหยังแม่ถึงบ่ไป
นอนหลับ
อืม
ยังบ่สำบายเลย
เพิ่นเข้าไปอบตั้งแต่กี่โมงแม่ฮู้บ่
ตอนเอิ้น4 โมง
อ๋อก็บ่โดนนี่
นี่แหละค่ะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยเห็นว่าไปรักษาโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมาหลายที่แล้วแล้วหลังๆเนี่ยคุณหมอบอกฉีดยาให้ 2-3 วันต่อครั้งแล้วก็มีคนแนะนำบอกว่าลองรักษาโดยวิธีการอบสมุนไพรไหม
อืมอืมอืม
นะคะแต่ว่า คือเขามีให้บริการอบอยู่ที่วัดใกล้ๆบ้านแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าไม่ไปดีกว่าก็เลยเจาะโอ่งแดงอบสมุนไพรเองที่บ้าน
อืม
เหมือนแบบ DIY เองอะ กระทั่งมาเกิดเหตุสลดดังกล่าวนะคะก็นี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมต้องศึกษาให้ดีด้วยกับเรื่องของ วิธีการรักษาอะไรต่างๆเนี่ยอย่างบางทีเราคิดว่าเราอบโอ่งแล้วแค่เอาผ้าคลุมมันก็น่าจะมีอากาศพอลอดเข้ามาได้บ้างแต่บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าบางทีอาจจะเป็นความร้อนหรืออะไรแล้วโอ่งมันอาจจะหนา
อืม อุณหภูมิมันสูงอะเนาะแล้วจังหวะนั้นคือเขาป่วยอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ค่ะ
พอมันร้อนเยอะๆสะสมก็อาจจะเป็นไปได้เขาอาจจะแบบ
หรือวูบไปอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะช็อก อาจจะวูบไปอะไรแบบเนี้ยขนาดเราคนธรรมดาคนปกติเวลาเข้าไปในห้องซาวน่าหรือว่าอบลักษณะเนี้ยเขายังมีข้อห้ามหรือคำเตือนเลยว่าอย่าให้อยู่นานเกินใช่ไหม
แล้วก็ไม่รู้ตัว ค่ะ ใช่โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นโรคอะไรบางโรคยิ่งต้องระวังนะคะ
เออ อืมครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ